สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการวันที่ 2 มกรานะคะ โจทย์ให้มาว่าขายเชื่อนาฬิกาไซโก้เรือนละ 25,000 บาท จำนวน 5 เรือนให้กับร้านวิทูวี โดยออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0001/0002 ค่ะ อันนี้เราเข้าสู่หน้าหลักโปรแกรม Smart Biz นะคะ ค่ะ เลือกที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ ค่ะ กด Workflow ค่ะ กด Invoice สินค้านะคะ ขายเชื่อค่ะ ค่ะ จะขึ้นเป็นใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะคะ โอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้โปรแกรม Running ให้นะคะ เรามาดูที่วันที่เอกสารนะคะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 1 เดือนมกราคม 2560 นะคะ ขอโทษค่ะ วันที่ 2 มกราคม 2560 ค่ะ โอเคนะคะ รหัสลูกค้าเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ เราขายให้กับร้าน วิทูวีนะคะ เรากดเลือกค่ะ หรือ Enter ก็ได้นะคะ ยอดในขณะนี้กดโอเคนะคะ ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายหันภาษีกด Yes ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูที่รายการสินค้านะคะ ที่ช่องตัว T เราจะใส่จุดก็ Enter เป็น เราจะเลือกที่สินค้าสำเร็จรูปนะคะ รหัส 1 นะคะ ตัวรหัสของสินค้านะคะ ในโจทย์ให้มาว่าเราขายนาฬิกาไซโก้นะคะ เราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ กดเลือกนาฬิกาไซโก้นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ระบบมันก็จะยกยอดมาให้เรานะคะ เราก็ทำการขายไปทั้งหมด 5 เรือน เราก็ใส่ที่ช่องจำนวนนะคะ 5 เรือน กดโอเคค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะจำนวน 5 เรือน เรือนละ 25,000 บาท ทั้งหมด 125,000 บาทนะคะ ยอดสุทธิหลังคิดมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มได้ทั้งหมด 103,750 บาท ถ้าได้ตามนี้แล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ ระบบจะทำการลงบัญชีให้นะคะ เป็นเดบิตลูกหนี้การค้า 133,750 บาท เครดิตขายเชื่อ 125,000 บาท ภาษีขาย 8,750 บาทนะคะ ได้ตามนี้แล้วก็ F10 บันทึกค่ะ จากคลังสินค้ากดโอเคนะคะ ในที่นี้เรายังไม่พิมพ์นะคะ เราก็กด no ไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการวันที่ 2 มกราคมกด F10 ออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes ค่ะ อันนี้คือหน้าตาเราได้บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ F10 ออกเลยค่ะ Cancel ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ